ดึงมาแล้วก็บิดขวา ปล่อยไปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู โรลเลอร์ลิด manual ของ D-Max สองพันยี่สิบสี่ โฉมนี้เลยนะครับผมอ่ะมาดูเข้ามานะครับ ก่อนชมคลิปผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เรานะครับ รีวิวครั้งแรกของ D-Max เลยนะครับที่เป็น manual นะเดี๋ยวเราจะมาให้ชมเลยว่า manual ของ D-Max เนี่ยติดรุ่นไหนไปนะครับอันนี้จะเป็นของ Hammer นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ manual นะครับรูปทรงคล้ายๆของแบบไฟฟ้านะครับแต่ว่าแตกต่างกันดีไซน์นิดหน่อยนะครับโลโก้ Hammer จะวางอยู่ตรงนี้เลยนะมาดูรอบนอกก่อนนะครับโรลเลอร์ D-Max เนี่ยนะครับผม อ่าด้านนอกนะครับมันจะเป็นแบบวางบนบ่าของขอบกระบะนะครับซึ่งตัวนี้สามารถรับน้ำหนักหรือเจาะลงไปเพื่อวางคานวางเต็นท์ก็ได้หรือถ้าไม่อยากเจาะก็สามารถวางขาวางเต็นท์ที่เป็นชุดล็อกไว้ตรงนี้ซึ่ง Hammer ก็มีขายนะอ่าเดี๋ยวผม insert เข้าไปข้างบนดูว่า มันเป็นแบบไหนยังไงนะครับแบบไม่ต้องเจาะแล้วก็แบบเจาะเดี๋ยว insert ให้ดูสามารถ ใส่ร่วมกันได้นะครับรวมไปถึงนะครับชุดคานวางจักรยานนะครับที่วางกับซ็อกเก็ตนี้นะครับซึ่งตัวคานวางจักรยานเนี่ยใช้รับน้ำหนักเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โลไม่ควรจะเกินนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรับน้ำหนักมากไปเนี่ยการเปิดปิดของโรลเลอร์อาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าเกิดอยากวางเต็นท์ต้องแนะนำวางบนนี้เลยนะครับผมทีนี้นะครับ อาจจะเห็นว่าตัวเนี้ยที่เปลี่ยนไปก็คือมันจะมีขอบยางนะครับ ขอบยางยาวไปถึงนี่นะครับตัวเก่าก็มีนะแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นรูปทรงปกติเนี่ยจะเป็นสุดแล้วไม่มีเขาเรียกตัวนูนนี่ออกมามันก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ทำให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับรองรับกับฝาปิดด้านหลังนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยโรลเลอร์ลิดเนี่ยมันจะล็อกเฉพาะด้านบนตรงนี้นะ ปิดสุดก็เปิดไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราอยากจะให้กันของหายได้ด้วยเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีกุญแจตัวนี้มีไหมอ่าไม่มีกุญแจ เราต้องติดชุดล็อกกระบะท้ายเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเวลาล็อกปุ๊บมันก็จะล็อกเลยแต่คันนี้ไม่ได้ติดไปนะครับถ้าเกิดอยากกลับมาติดมาติดได้เลยเนาะเพิ่มอีก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะ อ่ะทีนี้เราเปิดนะครับ ด้านนี้นะครับมันจะเป็นสายที่ใช้ควบคุมการทำงานนะครับ ความยาวของสายเนี่ยมันอยู่ประมาณวาหนึ่งนะครับวาหนึ่งนี่เลย อ่าวาหนึ่งนะครับอ่าวิธีการใช้งานนะครับมันจะมีคู่มือบอกตรงนี้นะอ่าแต่ที่จริงไม่ต้องใช้คู่มือก็ได้แต่อยากให้รู้ก่อนเฉยๆนะอันนี้วิธีใช้งานดึงมาแล้วก็บิดขวา ปล่อยไปสุดเลยนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อดึงมาสักครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะดังแกลกเราสามารถปล่อยแล้วมันให้มันค้างไว้นะครับเราก็สามารถหยิบของบริเวณนี้บริเวณนู้นไม่ต้องการให้มันโดนแดดหรือไม่ต้องการให้เปิดมากก็ ปล่อยไว้แค่นั้นนะครับถ้าเกิดต้องการดึงกลับมานะครับ เออดึงมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับผม กรณีที่ไม่ใช้สายนะครับถ้าไม่ใช้สายเราสามารถบิดตัวนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่า อ่ะก็ปล่อยไปได้เหมือนกันแต่ว่าต้องประคองเชือกไว้นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวดึงมันก็จะหลุดไปแบบกระแทกแรงๆอาจจะทำให้การใช้งานอายุการใช้งานมันสั้นลงได้นะครับก็ต้องดึงสายประคองไว้นะครับสายนี้นะครับอ่าผมดึงแบบง่ายๆเลย อ่ามือเดียวก็มานะครับอ่านี่เลยนะครับ ทีนี้มาดูภายในกันนะครับ ตัวโรลเลอร์เนี่ยปกติแล้วเราจะเจาะอยู่สี่จุดด้วยกันเจาะเพื่อระบายน้ำนะครับเจาะที่ liner นะไม่ได้เจาะตัวถังนะ ที่ liner เนี่ยเราจะเจาะด้านในนะครับ ด้านในหัวเก๋งเนี่ยหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ตัว ตัวรางนะครับตัวรางมันจะอยู่ม้วนอยู่ในม้วนนี้นะครับซึ่งก็จะมีขนาดเล็กกว่าไฟฟ้านะครับความสูงมันก็จะมีพื้นที่เก็บของมากกว่าไฟฟ้านะครับ เวลาปิดสุดนะมาดูเลยอ้อมมาฝั่งนี้ เวลาปิดสุดนะครับจากพื้นที่หัวเก๋งมาตรงนี้เนี่ยมันจะกินพื้นที่เท่านี้เนาะ นะครับแล้วก็ พื้นที่นี้จะเป็นที่เหลือในการขนของที่มันสูงขึ้นมานะครับแต่เวลาที่ขนของสูงเนี่ยแนะนำเนาะ อย่าพยายามให้มันเลื่อนได้นะครับคุณต้องล็อกของไว้ให้มันแน่นเนาะไม่งั้นมันเลื่อนมันจะไปกระแทกรางเสียหาย ต้องมาซ่อมกันอีกนะครับซึ่งอาจจะซ่อมไม่ได้อาจจะต้องเปลี่ยนเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบรรทุกของสูงของหนักเนี่ยมัดให้แน่นๆเลยนะครับไม่งั้นมันจะเลื่อนมาชนโรลเลอร์เสียหายได้นะครับ ตัวยึดนะครับ อ่าตัวยึดนะครับตัวนี้ เราจะวางยึดอยู่กับขอบกระบะตัวนี้ไม่ได้เจาะนะใช้ยึดกับรูเดิมมันจะเป็นตัวยึดอยู่นะครับ ตัวยึดจะมี หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดด้านหน้านะครับแล้วก็อีกด้านนี้อีกสามจุดนะครับ ส่วนตัวเจาะรูระบายน้ำด้านท้ายเนี่ยเนี่ยจะเจาะรูประมาณนี้นะรูบริเวณนี้นะครับท่อน้ำไหลก็ไหลลงมานี่แล้วก็ออกนี่แล้วก็ออกมานี่เลยนะครับ อ่าหลายๆคนสงสัยว่าถ้าเกิด เราไม่เจาะ แล้วเราจะปล่อยน้ำทิ้งไหนมันก็จะอยู่ในกระบะนี่แหละครับจุดประสงค์ของเราคือต้องการเก็บของให้สัมภาระไม่เปียกเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเจาะรูระบายน้ำนะเพื่อให้มันไหลลง ตรงนี้นะครับอ่าตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับฟังก์ชันของ Hammer เนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งฟังก์ชันซึ่งไม่มีค่ายไหนมีเนาะมันก็จะมีแบบสามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะไฟนี่มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะสว่างพอสมควรเนาะในเวลากลางคืนนะอ่ะนี่ผมลองปิดมา ว่ามันจะสว่างไหมนะครับ อ่า ปิดมาเลยอ่ะ อ่านะครับ อ่านะครับจะสังเกตว่าความสว่างเนี่ยมันก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตัวนี้กันน้ำได้ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับการติดตั้งของช่างแต่ละร้านด้วยนะครับผมทีนี้เวลาใช้งานไปถ้ามันฝืดเนาะสมมุติว่าเอ้ยดึงมันเริ่มฝืดแล้วนะครับดึงไม่เข้าเออดึงฝืดเลยวะเนี่ย เรามีตัวนี้นะครับ มันจะเป็นน้ำมันจักรนะครับ ให้เราสอดเข้าตัวนี้ เออสอดตัวนี้นะครับแล้วก็บีบรูดไปสุดเลย มันจะช่วยในการหล่อลื่นนะครับ เพื่อให้การทำงานมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทำอย่างนี้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผม ยางตรงนี้ก็สอดบีบเข้าไปไล่ไปนะ ใหม่ๆมันอาจจะลื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานไปสักพักหรือฝนตกบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะฝืดได้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ถ้าเกิด ใครหาไม่ได้เนาะก็หาซื้อตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปเป็นน้ำมันจักรนะทั่วไปนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโรลเลอร์ลิด manual ของ Hammer นะครับทางนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับรวมติดตั้งนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ รวมถึง ไลน์ แอดนะครับ สามารถดูผลงานได้ที่ช่อง YouTube นี้นะครับ รีวิวหลายยี่ห้อเลยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามผลงานได้ที่เพจ Absolute สี่สี่ Off Road นะครับ แล้วก็ไปชมสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ของแต่งฟอร์ด ดอท คอม ได้นะครับนี่เลยข้างล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหล่อครบจบที่นี่แน่นอน Absolute สี่สี่ Off Road
หล่อครบจบที่ผม แอปโซลูท สี่ คูณ สี่ Off Road